สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย การเขียนโค้ดนะครับผม ก็คือ อันดับแรกคือ void setup นะครับ คือการกำหนดค่านะครับ ไอ pin mode D0 ก็คือตัวนี้ครับ สายที่ต่อจากบอร์ดนะครับผม แล้วก็ส่งไปยัง breadboard นะครับผม ผมเลือกเป็นค่า D0 นะครับผม แล้วก็ serial begin ผมปรับเป็น 115200 ครับผม ส่วนต่อไปครับ void loop คือการสั่งใช้งานนะครับผม Digital Write D0 ผมปรับเป็น high ครับเพื่อที่จะให้ไฟมันติดครับผม ส่วน delay คือระยะเวลาครับ ผมปรับเป็น 100 มิลลิวินะครับผม แล้วก็ Digital Write D0 เป็น low ก็คือเพื่อที่จะให้ไฟมันดับลงครับ ผมปรับ delay เป็น 500 มิลลิวิครับผม ได้สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาต่อ วงจรรูปแบบที่ 1 กันนะครับผม นี่ครับ วงจรรูปแบบที่ 1 คือผมเชื่อม D0 ลงกับ breadboard แล้วก็กับสาย GND นะครับผม นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็เหตุผลที่ไฟมันไม่ติดก็คือ ขาของ LED นะครับ มันอยู่ในลายเดียวกันครับ เพราะว่าสายของ LED มันไม่สามารถอยู่ในลายเดียวกันได้ เพราะว่ามันจะชนกันครับผม จึงทำให้มันไม่ติดครับผม ประมาณนี้ โอเคครับ
สวัสดีครับ อันนี้แบบที่สองนะครับ อันนี้ไฟมันจะไม่ติดนะครับ เพราะว่าขั้ว LED นะมันสลับกันนะครับ ถ้าแก้ก็ แก้ตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะติดครับ ครับผม
แล้วก็ตัวอย่างวงจรแบบที่ 3 นะครับ สาเหตุที่ไฟ LED ไม่ติดนะครับ ก็คือ สาย output และสายกราวสลับกันนะครับ ถ้าเราสลับ 2 สายนี้ก็ไฟ LED ก็จะติดนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ อันนี้ผมก็จะมา นำเสนอวงจรแบบที่4นะครับ นี่คือวงจรแบบที่4นะครับ สาเหตุที่ว่าไฟไม่ติดก็คือ ขั้วบวกขั้วลบมันชนกันอยู่ครับ มันอยู่ในแนวเดียวกัน ถ้าสมมุติเราอยากให้ติดก็สลับมาครับ แล้วก็โค้ด ก็ ทั้งแบบ1ถึงแบบ4ก็คล้ายๆกันหมดเลยครับ แต่ว่ายิ่ง ถ้าเราปรับ delay ยิ่งน้อยไฟก็จะพริบกระพริบ ไวขึ้นครับ ครับผมครับ